การไหว้ครูคือการที่ศิษย์แสดงความเคารพนับถือครูบาอาจารย์อย่างจริงใจ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการจึงพร้อมใจกันปรารถนาตนรับการถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตนเองได้ตั้งใจไว้
ครูเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของศิษย์ ให้ความรู้ ให้ความคิด ชี้ทางสว่างให้กับชีวิต นอกจากนี้คุณครูยังเป็นผู้ให้ความรู้ จึงได้กระทำพิธีที่แสดงถึงการยกย่องครูผู้มีพระคุณค่ะ
ในวันพิเศษเช่นนี้ ขอให้ศิษย์ทุกคน ได้ตั้งปณิธานมุ่งมั่นว่า ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ จะใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่าเพื่อแสวงหาความรู้ การสั่งสมประสบการณ์ การใช้ชีวิตที่ดีงาม จนถึงวันที่ก้าวออกจากไปในฐานะบัณฑิตที่เป็นขุมพลังทางปัญญาของชาติต่อไป